ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย ช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านแม่น้อยฝันแม่นเนาะค่ะมาตามแนวทางต่องวดของแม่น้อยเนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากแม่น้อยเลยค่ะว่าสิมีแนวทางตัวใดเนาะค่ะฝากต้อนค่ะ
บ่ได้ยายน้อยบ่อยากตีหลายมันสิเสียเงินหลาย
แม่นค่ะ
อืมนี่คือลักษณะพระธาตุมันกลมแม่นบ่ใช่บ่พระธาตุมันสิกลมจังซี่เนาะนี่มันสิกลมจังซี่เลยนี่
ค่ะ ค่ะ
อีปลาสีน้ำเงินปลานิ่นอยู่ตลาดนัดสิอยู่ขอบจังซี่
อืม
นี่ปลาอันปลาทับทิมสิอยู่กลางจังซี่สีแดงเด่นกว่าหมู่เลยปลาตัวนี้ สีแดงเด่นจังซี่เลยนี่
อืม ค่ะ
นี่สิจังซี่ละ เอฟ ซี นี่ปลานี่สมมุติปลานิ่นนี่
ค่ะ
อันนี้ปลาทับทิมแดงนี่มันสิเด่นเลย
ค่ะ อยู่แบบนี้เลยบ่แม่
อยู่แบบนี้เลยบ่ตั้งบ่ล่มเลยป่าซุ่มนั่น
อืม
บัดนี้ยายน้อยความคิดของยายน้อยถาดนี่กลมๆนี่แม่นบ่
ค่ะ
ถาดนี่มันเป็นกลมนี่ยายน้อยสิว่าปลาสามตัวมันก็สามความคิดของยายน้อยนี่นี่
ค่ะ ปลาสามตัวก็เป็นสามเนาะแม่เนาะ
เออ เออเออเออบัดนี้ถาดกลมนี่ก็ศูนย์นี่
ค่ะ
แปดนี่ยายน้อยว่านี่
ศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด ตัวเดียวเข่งๆได้บ่แม่
อืม ยายน้อยว่าจั่งซั่นล่ะบัดนี้คันคันผู้คิดผู้คิดอีกจังนึงเนาะผู้หนึงว่าป่านี่เป็นเกตแม่นมีเกตกับเกตไสนี่เกตหลักร้อย
ก็สิว่า แม่น เอาเป็นเจ็ดสามบ่ศูนย์บ่
เจ็ดศูนย์สามโอ้เจ็ดศูนย์แปดแต่ว่าสามศูนย์แปดนี่คือย่ายย่ายน้อยคิด
อ๋อ
คิดเด้
ว่าปลาสามตัว
อืมเนี่ยเห็นว่าเป็นหยังคือไปเฮ็ดจังซั่นนั่น
นั่น มันคือไปเขียนแปดแปดบาทนี่
คือเป็นแปดแปดนั่น
มันสิออกอีหลีบ่
แต่เราคืองวดนั่นได้เห็นว่าแปด
ออก <laughs> ออกแปดแปดงวด
อืม สามแปดแถมให้เพิ่นนำเนาะ
ค่ะ
ศูนย์อันนี้ศูนย์แปดอันนี้คือก้อนแล้วนี่ศูนย์แปดนี่
อืม
แปดกับหนึ่งนี่อย่าลืมเด้อตัวเดียวกันเด้อ เอฟ ซี นี่นี่มากบ่นี่
ค่ะ
นี่
แปดกับแปดแปดหนึ่งศูนย์แปดสามแปด
อืม
สามตัวก็คือเป็นสามศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดเนาะแม่เนาะ
อืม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 
สามตัวกับเพิ่นตัดลิ้นเอาเนาะแต่ว่าอีเมียมักสุดตัวใดบัดนี้
อ่า มักสุดนี่แล้วศูนย์แปดนี่แหละเดี๋ยวนี้มักสุดเลยนี่
มักสุดๆคือศูนย์แปด
อ่านี่
ในงวดที่ผ่านมาเขาตัวอีเมียวงใหายเลยเด้เจ็ดศูนย์นั่น
อ่า อ่า
ค่ะ เขาคักเขาเนี่ย
นี่ บ้านนี้ฟังนกเนาะ เอฟ ซี แล้วจะตัวได้เขียนเอาเด้อหนูใส่เด้อตัวหนังสือตัวมันน่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ จ้าแม่
บ้านนี้หลังจากมือเลขออกแล้วมือนั่งมือสองมือสามมือที่สี่นกจังมา
อืม
นกจังก็เลยว่านกว่านี่มาห้องดอกว่าซั่นวันที่หาเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นมาพอดีย่ำมือประมาณสิบโมงยายหน่อยนั่งเลยอยู่หลังบ้านมันมามันมาเลยนกตัวนั้น
ค่ะ อืม ค่ะ
มามาบินผู้เดียวมาผู้เดียวมันตัวเก่าแล้ว หมูวันไปเอาขวางเลยนะเพิ่นว่าจังซี่นกมันมาฮ้อง
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์ติ
อืมศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งเพิ่นว่าหนึ่งนี่สิลากยาวเลย
หนึ่งหลักยาวๆ
อืมศูนย์แปดนี่สิแม่แปะ
อืม
แปะหนึ่งเพิ่นว่า
อืม โอ้ อยู่จั่งซั้นล่ะติ
อืมฮ้องสองเที่ยไปเลย
ไปเลยบ่แม่ อืม
ได้สามตัวเพิ่นเด้องวดนี้
เอ้า แม่นอยู่เนาะ
มันมาเข้ากันเด้กับเลขนี่มันเข้ากันเด้
งวดนี้ เข้ากันกับลูกเลขแม่เลย
นี่เลขนกนกมันสิฮ้องศูนย์แปด หนึ่ง
อืมนี่
คันว่าหนึ่งนี่เป็นเจ็ดก็ได้นี่นี่
ค่ะ
นี่เป็นเจ็ดก็ได้นี่นี่เลขนกนี่
อืมหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อ
อืม หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้ออย่าลืมเด้อ เอฟซี
ค่ะ
เอ้ยมันก็บ่แน่เด้
แม่น แม่นค่ะแม่นหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
มันมันเป็นไปได้
ค่ะ
ผู้ใดสิว่ายายน้อยบ้าก็สร้างเพราะว่า
ถือตลอดเนาะแม่เนาะได้ตลอด
มันเคยได้อืมมันเคยได้นำแหม
เพราะว่านกให้มาสองงวดติดแล้วปีที่แล้วก็ให้สามงวดเนาะแม่เนาะ
อืม อืม แล้วงวดงวดที่มันให้มันมันปีที่แล้วมันสิให้มี แปดหก
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดสองที่ยายน้อยจำได้
อ๋อ ที่ที่ให้ปีที่แล้ว
เออปีที่แล้วปีนี้มันก็ว่าให้เก้าเจ็ด
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดโอ้ให้สิบเจ็ดน่ะสิบเจ็ดนั่นน่ะครับงวดนี้มันให้ศูนย์แปดหนึ่งนี่มันให้นี่นี่งวด
เออ เออสิบเจ็ด อืม แต่แม่เขียนให้เนาะหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะเลข
อืม อืม มันมาเข้ากันเออนี่ละ
เลขงวดงวดที่แล้ว ก็ถือว่า เที่ยให้โชคอีกคือเก่าก็สิอาจสิให้ครบอีกสามงวดคือเก่าเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นแม่น นี่แหละแต่เขาออกตัวนี้ยายน้อยได้สองแสนนี่ยายน้อยซื้อได้เลย
ออกตัวได้แม่สองแสน
ศูนย์ศูนย์แปด
โอ้
ซื้อแล้ว
ป้าคันออกศูนย์แปดนี้ได้สองแสน
อืมได้บินพร้อม
โอ
ฝันว่าว่านี่ได้แล้วเมื่อเช้านี่ก็ซื้อเลขสามตัวนี่เลขสามตัวซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยสาม
้ ค่ะ สามตัวตัวใดแม่
อืมสามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม อืม
แต่ว่าศูนย์แปดนี่สองแสน
อ่า
ป้าด
ซื้อ
น่าลุ้นเนาะอีแม่
ได้ยินว่าแปดหนึ่งคันว่าหนึ่งมาสิไปเน็กแปดหนึ่งหนึ่งแปดอยู่
โอ้ <laughs>
แต่ว่าได้ยินว่าพระหัตถ์ว่า ได้ยินพระหัตถ์ว่า หนึ่งบ่คือดอกเพิ่นผู้ว่าบ่คือก็สร้างดอกลางเที่ยมันก็บ่แน่แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
เออเชื่อมันในเจ้าของแต่ว่าก็เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งหามักนำ
ค่ะ หามา
หามักนำ
ค่ะแม่
เออแต่ว่ายายน้อยเน้นตัวนี้ล่ะยายน้อยนี่
อืม
นี่
เน้นศูนย์แปด
เออ เออ
ค่ะ
อะไร โอ้ไปดู
ค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะเนาะเป็นเลขความฝันของแม่น้อยนะคะ ซึ่งเพิ่นกะเข้าดีนะคะ เลขความฝันของเพิ่นนะคะ เพิ่นว่าสามศูนย์แปดนะคะ เพิ่นว่าอีกตัวหนึ่งก็คือหลักร้อยเอาเจ็ดใส่ก็ได้นะคะ หรือว่าสิเป็นเจ็ดศูนย์แปดก็ได้นะคะ พี่น้องกะตีซอยกันนะคะ เป็นเลขความฝันของเพิ่นนะคะกะเพิ่นมักสุดๆเนาะพี่น้องคือศูนย์แปดนะคะคันออกตัวนี้ได้เงินสองแสนพี่น้องคันออกศูนย์แปดนะคะ แล้วก็เลขนกบอกคือแปดศูนย์หนึ่งนะคะ พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ เพื่อมักเพื่อชอบแคปหน้าจอค่ะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมคลิปนี้นะคะ มักหรือว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับทางช่องนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อค่ะ พี่น้องคะเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางตัวเด็ดตัวดังนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ
ศูนย์เลขงวดนี่สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
อืม
มาอีกบ่คะแม่
จาก
แต่ว่าก็งามอยู่ที่แปดศูนย์แม่เนาะ
งาน
มาสองตัวก็ได้เด้เนาะแม่เนาะ
เออบัดนี้คันว่าปลาปลาปลานี่มันน้ำเจ็ดแม่นบ่ยายน้อยว่าคันปลาว่าน้ำเจ็ดมันเป็นเจ็ดปลาสามตัวสิสิตีไปใช้บ่ได้ยายน้อยบ่อยากตีหลายมันสิเสียเงินหลาย
เอาให้อีแม่เขียนให้เลย แม่น แม่นค่ะ
อืมนี่คือลักษณะพระธาตุมันกลมแม่นบ่ยายน้อยว่านี่พระธาตุมันสิกลมจังซี่เนาะนี่มันสิกลมจังซี่เลยนี่
ค่ะ ค่ะ
อีปลาสีน้ำเงินปลานิ่นอยู่ตลาดนัดสิอยู่ขอบจังซี่
อืม
นี่ปลาปลาทับทิมสิอยู่กลางเนี่ยสีสีแดงเด่นก็มูเลยปลาตัวนี้สีแดงเด่นยังสีเลยนี่
อืม ค่ะ
นี่สียังสีละ เอฟ ซี นี่ปลานี่สมมติปลานิ่นนี่อันนี้ปลาทับทิมแดงนี่มันสีเด่นเลย
ค่ะ ค่ะ อยู่แบบนี้เลยบ่แม่
อยู่แบบนี้เลยบ่ตั้งบ่ล่มเลยปลาซุ่ม
อืม
บัดนี้ยายน้อยความคิดของยายน้อยถาดนี่กลมๆนี่แม่นบ่
ค่ะ
ถาดนี่มันเป็นกลมนี่ยายน้อยสิว่าปลาสามตัวมันก็สามความคิดของยายน้อยนี่นี่
ค่ะ ปลาสามตัวก็เป็นสามเนาะแม่เนาะ
เออ เออเออเออบัดนี้ถาดกลมนี่ก็ศูนย์นี่
ค่ะ
แปดนี่ยายน้อยว่านี่
ศูนย์แปด
สามศูนย์แปด
สามศูนย์แปด ตัวเดียวเข่งๆได้บ่แม่
อืม ยายน้อยว่าจั่งซั่นบัดนี้คันคันผู้คิดผู้คิดอีกจังเนาะผู้นึงว่าป่านี่เป็นเกตมันมีเกตกับเกตไสนี่เกตหลักร้อย
ก็สิว่า แม่น เอาเป็นเจ็ดสามบ่ศูนย์บ่
เจ็ดศูนย์สามโอ้เจ็ดศูนย์แปดแต่ว่าสามศูนย์แปดนี่คือย่ายย่ายน้อยคิด
อ๋อ
คิดเด้
ว่าปลาสามตัว
อืมเนี่ยเห็นว่าเป็นหยังคือไปเฮ็ดจังซั่นนั่น
นั่น มันคือไปเขียนแปดแปดบาทนี่
คือเป็นแปดแปดนั่น
มันสิออกอีหลีบ่
แต่เราคืองวดนั่นได้เห็นว่าแปด
ออก <laughs> ออกแปดแปดงวด
อืมอืมสามแปดแถมให้เพิ่นนำเนาะ
ค่ะ
ศูนย์อันนี้ศูนย์แปดอันนี้คือก้อนแล้วนี่ศูนย์แปดนี่
อืม
แปดกับหนึ่งนี่อย่าลืมเด้อตัวเดียวกันเด้อ เอฟ ซี แน่เป็นหยังก็บ่มัดขึ้น
<laughs>
นั่นรวยเลขบาดนี้นี่มากบ่นี่
ค่ะ ค่ะ
นี่
แปดกับแปดแปดหนึ่งศูนย์แปดสามแปด
อืม
สามตัวก็คือเป็นสามศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดเนาะแม่เนาะ
อืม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 
สามตัวกับเพิ่นตัดลิ้นเอาเนาะแต่ว่าอีแม่มักสุดตัวใดบัดนี้
อ่า มากสุดนี่แล้วศูนย์แปดนี่แหละเดี๋ยวนี้มากสุดเลยนี่
มักสุดๆคือศูนย์แปด
อ่านี่
ในงวดที่ผ่านมาเขาตัวอีแม่วงให้เลยเด้เจ็ดศูนย์นั่น
อ่า อ่า
ค่ะ เขาคักเขาเนี่ย
นี่ บ้านนี้ฟังนกเนาะ เอฟ ซี แล้วจะตัวได้เขียนเอาเด้อหนูใส่เด้อตัวหนังสือตัวมันน่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ จ้าแม่
บ้านนี้หลังจากมือเลขออกแล้วมือหนึ่งมือสองมือสามมือที่สี่นกจังมา
อืม
นกจังมาคือคือมามือที่สามน่ะเบาเถามา
ค่ะ
ปลาเฮาฟังอยู่บ้านนี้มันบินมาผู้เดียวมันมันมีนกตัวอื่น
ค่ะ
เออมื้อที่สามมาบ่าวเฒ่าเพิ่นว่าว่าสิมาเฮ็ดคลิปเพิ่นมาถามเรื่องนก ก็เลยว่านกบ่ทันได้มาฮ้องดอกว่าซั่นวันที่ห้าเพิ่นมา เพิ่นเพิ่นมาพอดียามมื้อประมาณ
ค่ะ
สิบโมงยายน้อยนั่งเล่นอยู่หลังบ้าน มันมา มันมาเลยนกตัวนั้น
อืม ค่ะ
มามาบินผู้เดียวมาผู้เดียวมันตัวเก่าแล้ว หมูว่าไปเอาขวางเลยนะเพิ่นว่าจังซี่นกมันมาฮ้อง
ค่ะ
ศูนย์
ศูนย์ติ
อืมศูนย์แปดหนึ่ง
อืม
ศูนย์แปดหนึ่งเพิ่นว่าหนึ่งนี่สิลากยาวเลย
หนึ่งหลักยาวๆ
อืมศูนย์แปดนี่สิแม่แปะ
อืม อืม
แปะหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้ อยู่จั่งซั้นล่ะติ
อืมฮ้องสองเที่ยไปเลย
ไปเลยบ่แม่ อืม
ได้สามตัวเพิ่นเด้องวดนี้
เอ้า แม่นอยู่เนาะงวดนี้
มันมาเข้ากันเด้กับเลขนี่มันเข้ากันเด้
เข้ากันกับลูกเลขแม่เลย
นี่เลขนกนกมันสิฮ้องศูนย์แปด หนึ่ง
อืมนี่
คันว่าหนึ่งนี่เป็นเจ็ดก็ได้นี่นี่
ค่ะ
นี่เป็นเจ็ดก็ได้นี่นี่เลขนกนี่
อืมหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้อ
นี่ หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเด้ออย่าลืมเด้อ เอฟซี
ค่ะ
เอ้ยมันก็บ่แน่เด้
แม่น แม่นค่ะแม่นหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
มันมันเป็นไปได้
ค่ะ
ผู้ใดสิว่ายายน้อยบ้าก็สร้างเพราะว่า
ถือตลอดเนาะแม่เนาะได้ตลอด
มันเคยได้อืมมันเคยได้นำแหม
เพราะว่านกให้มาสองงวดติดแล้วปีที่แล้วก็ให้สามงวดเนาะแม่เนาะ
อืม อืม แต่งวดงวดที่มันให้มันมันปีที่แล้วมันสิให้มี แปดหก
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดสองที่ยายน้อยจำได้
อ๋อ ที่ที่ให้ปีที่แล้ว
เออปีที่แล้วปีนี้มันก็ว่าให้เก้าเจ็ด
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดโอ้ให้สิบเจ็ดน่ะสิบเจ็ดนั่นน่ะกับงวดนี้มันให้ศูนย์แปดหนึ่งนี่มันให้นี่นี่งวด
เออ เออสิบเจ็ด อืม แต่แม่เขียนให้เนาะหนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะเลข
อืม อืม มันมาเข้ากันเออนี่ละ
เลขงวดงวดที่แล้ว ก็ถือว่า เที่ยให้โชคอีกคือเก่าก็สิอาจสิให้ครบอีกสามงวดคือเก่าเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่นแม่น นี่แหละแต่เขาออกตัวนี้ยายน้อยได้สองแสนนี่ยายน้อยซื้อได้เลย
ออกตัวได้แม่สองแสน
ศูนย์ศูนย์แปด
โอ้
ซื้อแล้ว
ป้าคันออกศูนย์แปดนี้ได้สองแสน
อืมได้บินพร้อม
โอ
คำว่าว่านี่ได้แล้วมื้อเช้านี่ก็ซื้อเลขสามตัวนี่เลขสามตัวซื้อห้าร้อยคูณห้าร้อยสาม
้ ค่ะ สามตัวตัวใดแม่
อืมสามศูนย์แปด
สามศูนย์แปดห้าร้อยคูณห้าร้อย
อืม อืม
แต่ว่าศูนย์แปดนี่สองแสน
อ่า
ป้าด
ซื้อ
น่าลุ้นเนาะอีแม่
ได้ยินว่าแปดหนึ่งคันว่าหนึ่งมาสิไปเน็กแปดหนึ่งหนึ่งแปดอยู่
โอ้
แต่ว่าได้ยินว่าพระหัตถ์ว่า ได้ยินพระหัตถ์ว่า หนึ่งบ่คือดอกเพิ่นปู่ว่าบ่คือก็สร้างดอกลางเที่ยมันก็บ่แน่แม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
เออเชื่อมันในเจ้าของตัวก็เขียนให้ เอฟ ซี เบิ่งหามักนำ
ค่ะ หามา
หามักนำ
ค่ะแม่
เออแต่ว่ายายน้อยเน้นตัวนี้ล่ะยายน้อยนี่
อืม
นี่
เน้นศูนย์แปด
เออ เออ
ค่ะ
อะไร โอ้
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่น้อยฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องสามศูนย์แปด แปดศูนย์ สามแปด แปดศูนย์แปดเนาะค่ะตัวเน้นแปดหนึ่งนกบอกกับแปดศูนย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมากระจัดคัดกระพานเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยและช่องเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ